ปันบ่ได้ แม่นยังอีกนี่แม่นยังอีกนี่ขายบ่นี่
จ้างจ้างเปิดเลยอันนี้
เออ คืนเมียเด้อมาอยู่หม่องนี่ล่ะมันจังซุ่มจัง เออ บ่อึดบ่อยาก
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยเฉย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เคยใช้คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิดอยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือนแบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจ เราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก
สิทธิพระพรบวรเวนวิเศษอดิเลกเตโชชยตุภวังชยมังคลัง เทดังสวรรค์มาตั้งแต่งอินเท่าเบ่งไก่สอนดอกไม้สองเส้นเก่าไปจังเชิญนั่นเอาขวัญเจ้าพร้อมความทั้งสองวาน มาเยือขวัญเ
แต่ละวัน แต่ละปี แต่ละนาทีที่มันพ้นไป เธอคงไม่รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหนกับคนอย่างฉันที่ได้มีเธอ
แต่ละคน แต่ละทาง แต่เราก็ยังได้มาพบเจอ เธอทำให้ฉันสำคัญห่วงใยกันเสมอคนที่เหมือนกับเธอคงไม่มี ไม่ใช่แค่วันที่ฉันนั้นสุขในหัวใจไม่ใช่แค่วันที่ฉันหัวเราะได้มากมา
ในวันที่มีน้ำตาเออไม่เห็นใครก็เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยจะไปไหนไกล
ย รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
รักนี้มีค่ากว่าเธอ
แสดงออกมาจากหัวใจ
เราเจอกันครั้งแรกตั้งแต่ปี ห้าสี่ จากความบังเอิญระหว่างทางจากโรงเรียนของฝ่ายเจ้าสาวผมเอง แล้วก็กับผมเองก็มีกิจกรรมในส่วนของกีฬาฟุตบอลช่วงนั้น ไปเจอโดยบังเอิญ นะครับ
บุพเพสันนิวาสหรือเปล่าคะ
อ่าอย่างต่างคนต่างนั่งรถคนละคันนี่แหละก็ไปเจอกัน มันก็เกิดอาการปิ๊งหรือเปล่าครับ
รักแรก
ความประทับใจ หลังจากนั้นก็เริ่มสานสัมพันธ์
ค่ะ
ครับผมก็เลยจนมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
ก็สัญญาว่าจะเป็นภรรยาที่ดี ก็จะทำหน้าที่ภรรยาที่ดีให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกนะครั้งนะคะ จะบอกว่าให้เจ้าสาวเจ้าบ่าว
เรียนท่านประธานในพิธีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องของเราทั้งสองฝ่าย ท่านผู้บริหารโรงเรียน คณะคุณครูหลายๆโรงเรียนนะครับ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านกับผมรู้สึกดีใจมากครับ ในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายสละเวลามาร่วมงานของกระผม ทั้งพี่น้องคณะคุณครูโรงเรียนบ้านศาลา ซึ่งเป็นที่ปฏิบัติงานของผมจังหวัดศรีสะเกษคณะคุณครูโรงเรียนล่อนทองพิทยาคม ที่ผมเคยปฏิบัติงาน โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย Buriram โรงเรียนสตึก นะครับ และคณะคุณครูโรงเรียนอื่นๆที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวในณที่นี้นะครับ คุณพ่อสงบคุณแม่วิริยานะครับ แล้วก็บุตรหลานของท่านในครอบครัวแก้วประเสริฐ ผู้เปรียบดั่งพ่อแม่ของผมอีกท่านหนึ่งญาติพี่น้องจากบ้านดงสิงห์จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดของกระผมและของเพื่อนสุดท้ายนะครับ เหล่าญาติญาติพี่น้องบ้านสำราญนะครับ และสุดท้ายของเพื่อนพี่น้อง เอกเทคโนมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยเกษม นะครับ ที่พี่ๆน้องเขาเดินทางไกลจากกรุงเทพมาเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับผมในวันนี้ นะครับ วันนี้ กับผมก็สัญญาว่า กระผมจะดูแล ว่าที่เจ้าสาวของผมเป็นอย่างดี อย่างที่ได้กล่าวมาในข้างต้นนะครับ วันนี้ หากมีอะไรขาดตกบกพร่อง ในเรื่องของการรับรองหลายๆอย่าง ทางกระผมขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพทั้งสอง ทั้งสองฝ่ายต้องกราบขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วย และก็ขอกล่าวไว้ตรงนี้นะครับ กล่าว อวยพรให้ท่านนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เดินทาง ท่านเดินทางจากใกล้จากไกลก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพกลับภูมิลำเนา นะครับ ทางเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายก็ขออวยพรอวยชัยให้ท่านมีความสุขความเจริญขอบคุณมากครับ
ตื่นมาตอนเช้าเธอคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า เรื่องราวระหว่างเรามีมากมาย อาจเป็นตอน
สายเธอเคยคิดถึงใช่หรือเปล่า ไม่ว่าจะตอนไหนที่เธอแอบเหงาฉันนั้นพร้อมเพื่อเธอเสมอ ถ้าต้องการขอสักคำจะทำให้เธอแค่พูดว่าคิดถึง ก็จะไปให้ถึง ไปให้เธอได้ซึ้งกับคำที่พูดมาแต่มีความหมายให้ฉันนั้นอยากไปหา ถ้าเธอคิดถึงคิดแล้วต้องถึงแค่พูดออกมาพูดว่าเธอคิดถึงไงเธอรักต้องคิดถึงกัน ตอนตอนที่เธอนอนคิดฉันเป็นมันได้โปรด อย่าโกรธที่ฉันขอเธอทุกที